พี่น้องที่รัก ในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่เรามาเพื่อฟังพระวาจาของพระ วันนี้พระเจ้าตรัสอะไรกับเรา สำหรับเจริญชีวิตในสัปดาห์ มาขอบคุณพระเจ้า และเพื่อก้าวเดินต่อไปอีกหนึ่งอาทิตย์แต่ละอาทิตย์พวกเราคริสตชนคาทอลิก เรา มีพระพรทุกวันอาทิตย์ ที่จะไตร่ตรองชีวิต ปรับปรุงแก้ไข เริ่มต้นใหม่ และทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าเสมอ ในความดีในความรักต่อพระเจ้า พ่อมีโอกาสนั่งคุยกับหนุ่มคริสตชนคนหนึ่งที่เพิ่งล้างบาปปีสองปี พ่อถามว่าเขามาหาพ่อแล้วเขาก็คุย และเขาบอกว่าผมมีชีวิตปัจจุบันนี้ ผมไตร่ตรองผมอยากทำสิ่งนี้สิ่งนั้นที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังบกพร่องในบางเรื่อง พ่อถามว่า ก่อนที่ลูกจะมาเป็นคริสตชน ลูกมีความรู้สึกแบบนี้ไหม มีความรู้สึกรู้สาต่อความรู้สึกของคนอื่น มีความรู้สึกรู้สาและเห็นใจ เป็นห่วงห่วงใย จากโลกที่อาจจะเคยคิดแต่ตนเอง ตนเองที่เท่านั้นที่จะต้องรอด ต้องได้ดีหรือแม้แต่ได้เปรียบ เขาตอบพ่อว่า เมื่อก่อนผมก็มีความรู้สึกแบบนี้แหละแต่มันไม่มากขนาดนี้ ผมอาจจะไม่ได้รู้สึกรู้สาของคนอื่น เขาจะเป็นอะไรผมก็อาจจะไม่สนใจแต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่าผมต้องแคร์คนอื่น พ่อไม่รู้ว่าการเป็นคริสตชนนี่ดีหรือไม่ดี ที่เราต้องมานั่งเป็นทุกข์ใจถึงคนอื่น ถึงสังคมถึงโลก ถึงคนรอบข้าง แต่พ่อมั่นใจ พระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จมา พระองค์มาอยู่ในท่ามกลางเรา ใน condition หรือเงื่อนไขของความเป็นมนุษย์ เพื่อเห็นใจ เพื่อรักเพื่อเมตตา และเพื่อทำให้ทุกคนได้รับข่าวดี ได้รับความรอดพ้น พี่น้องที่รัก เคยมีคนบอกกับพ่อว่าเป็นคริสตชนลำบาก ต้องไปวัดทุกวันอาทิตย์ พี่น้องที่รัก พ่อตอบไปว่าและลูกทานข้าวทุกวันไหมล่ะ เขาบอกว่าทานสิพ่อไม่ทานก็หิวตายสิ การไปวัดทุกวันอาทิตย์ทำให้วิญญาณของเราอิ่ม ทำให้วิญญาณของเราได้รับการเติมเต็ม มันไม่ใช่ภาระ แต่มันกลายเป็นพันธกิจชีวิต และเราคริสตชนเมื่อเราเป็นคริสตชนแล้วนะลูก สิ่งที่เราต้องเป็นคืออะไรวันนี้ประกาศกเยเสคียาพอออกเสียงให้เป็นภาษาฮีบรูมากที่สุด คำว่าเยเสคียาแปลว่า พระยาเวห์พระเจ้าจะต้องเป็นพละกำลังของเรา บัดนี้ไม่ใช่ข้าพเจ้าที่มีชีวิต นักบุญเปาโล แต่เป็นพระคริสต์ที่มีชีวิตในข้าพเจ้า พี่น้องศีลล้างบาปทำให้เราเป็นอะไร วันนี้เราได้ยินเสียงประกาศก ในเวลาของการกำลังเริ่มเนรเทศไปบาบิโลน ของประชากรที่ล้มเหลว มีแต่ความเท็จเทียมบูชาความเท็จเทียมและที่สุดลืมความเที่ยงแท้ ของพระเจ้า และความเที่ยงแท้ ของเพื่อนพี่น้อง พวกเขาในที่สุด ด้วยความที่บูชาไอโดลทรีหรือความเท็จเทียมพระเท็จเทียม พวกเขาละทิ้งความจริงความดี มีแต่ความเห็นแก่ตัวเพราะไอโดลทรี พระเท็จเทียมที่น่ากลัวที่สุด และขับไล่มันยากที่สุด เราจะพบมันในกระจกเมื่อเราส่องดู อีโก้ที่สูง ความที่เอาแต่ใจตัวเอง ชีวิตที่เป็นของฉันของฉันแม้กระทั่งความรอดของฉันเท่านั้น พี่น้องทราบไหมครับว่าเพลงที่ร้องในวัดคาทอลิก มีเพลงที่เราไม่ควรร้อง เพลงที่ขึ้นด้วยคำว่าฉัน และจบด้วยคำว่าฉัน เพราะนั่นไม่ใช่เพลงสำหรับในชุมชนวัด ในวัดนี้มีแต่เราพวกเรา ไม่มี personal ของฉันเลย เพลงที่ร้องแต่คำว่าฉันฉัน ฉันคนเดียวไม่ใช่เพลงศาสนาคริสต์ เพราะศาสนาคริสต์เป็นศาสนาของกลุ่มประชากรพระศาสนาจักร ที่เราต่างเป็นลูกของพระเจ้าเพลงฉันนั้นไปร้องคนเดียวเงียบๆต่อหน้าพระเยซูโอเค แต่เราไม่ใช้ในพิธีบูชาขอบพระคุณ เพราะนี่คือหมู่คณะ ความรับผิดชอบและความรักที่เรามีต่อกันและกันในครอบครัวสามีภรรยาครอบครัวกับปู่ย่าตายายลูกๆจูงกันมาวัดเพื่อจะบอกว่าพวกลูกเป็นของพระองค์ พี่น้องที่รัก ประกาศกเอเสเคียลเข้ามาในเวลาที่กำลังเคลื่อนไปเนรเทศ จากแม่น้ำจอร์แดนเล็กๆต้องไปอยู่ที่แม่น้ำเคบาร์แม่น้ำที่บาบิโลน ซึ่งเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ แต่ไร้ซึ่งชีวิตของพระเจ้า เอเสเคียลมาในเวลาที่กำลังอ่อนแอ ชนชาติต่างละทิ้งพระเจ้า เฮเสคียลแปลว่าพระยาเวห์เป็นพละกำลังและต้องเป็นพละกำลัง พี่น้องที่รัก โลกปัจจุบันเวลาที่เราสวดภาวนาแต่โบราณคำบอกว่าพวกลูกซึ่งกำลังร่ำไห้อยู่ในเหวน้ำตานี้ ในโลกปัจจุบันที่ที่มากกว่าน้ำตา ความทุกข์ความขมขื่นแม้กระทั่งการค้ามนุษย์ ไร้รูปแบบและแม้กระทั่งค้าตนเอง ศักดิ์ศรีความเป็นพระเจ้าความเหมือนพระเจ้าถูกย่ำยี พี่น้องที่รัก โลกปัจจุบันต้องการเยเสคียาประกาศก และเราศีลล้างบาปทำให้เราเป็นประกาศก ประกาศกคือผู้ถูกส่งไปพระวาจาของพระเจ้านำเราไป และเมื่อเรามานั่งฟังบูชาขอบพระคุณร่วมบูชาขอบพระคุณพี่น้องได้ยินพระวาจาของพระบทอ่านที่หนึ่งบทอ่านที่สองบทสดุดีบทพระวรสารและคำเทศของพ่อซึ่งเปรียบอะไรกับบทอ่านไม่ได้หรอก แต่เราได้ยินประโยคนี้ ขณะที่ข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ พระจิตก็เสด็จมาในข้าพเจ้า ทรงทำให้ข้าพเจ้ายืนขึ้น ข้าพเจ้าได้ยินพระองค์ตรัส บุตรมนุษย์ เราส่งท่านไปหาลูกหลานอิสราเอล พี่น้องครับ เราเป็นประกาศกนะลูก ศีลล้างบาปทำให้เราได้รับความเป็นประกาศกแบบพระเยซู ให้เราได้รับความเป็นนายชุมพบาลผู้เลี้ยงดูเอาใจใส่เหมือนพระเยซูศีลล้างบาปทำให้เราเป็นผู้อภิบาล และผู้ทำความศักดิ์สิทธิ์เหมือนพระเยซู ชีวิตเราเนี่ย ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ในโลกปัจจุบันที่เราเป็นเหมือนเพื่อนมนุษย์ทุกอย่าง แต่เมื่อคุยกันแล้วหลังจากรับศีลล้างบาปแล้วพ่อครับ ผมรู้สึกว่าผมต้องใส่ใจกับพี่น้องมากขึ้น ผมต้องรักมากขึ้น นี่คือคำตอบ แม้จะถูกปฏิเสธแม้จะดูเป็นคนประหลาดในสังคม ทำไมถึงต้องเมตตาต้องใจดีขนาดนี้ ต้องอภัยขนาดนี้ เพราะสังคมปัจจุบัน ยิ่งกว่าสมัยเยเสเคียล ประกาศก เราส่งท่านไปหาลูกหลานอิสราเอลไปพบ ชาติคนกบฏ ซึ่งทรยศต่อเรา เขาทั้งหลายเป็นกบฏโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิเสธธรรมบัญญัติกฎหมายที่แสนดี และพ่อชอบประโยคนี้ เราส่งเจ้าไป ไปยังลูกลูกหน้าด้านและดื้อดึงคำว่าหน้าด้านฟังแล้วต้องรูปหน้าผากตัวเอง หน้าของคนเราเนี่ยนะครับมีคุณภาพสูงมาก เราเจออากาศหนาวจะตายเราต้องใส่ที่คลุมหูเนาะ หลายคนต้องใส่ใส่เสื้อผ้าทั้งตัวใส่หมวกแต่มีส่วนหนึ่งที่เราไม่ต้องกลัวเลยคือใบหน้า ทนหนาวได้จริงๆหน้าของเรานี่ทนสุดยอดมาก ประกาศก พระเจ้าบอกไปอย่างลูกหน้าด้านไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเราต้องไปเพื่อประกาศความดี และความจริง ไม่อายที่จะเป็นประกาศก ถ้าพ่อจะบอกว่าเป็นคริสตชนต้องหน้าด้านหน่อย ด้านคือซื่อสัตย์ไม่ยอมลดละให้กับความเท็จเทียมและความอาธรรม สู้สุดกำลังเพื่อยืนยันว่าพระเจ้าสถิตกับเรา พระเยซูเจ้าวันนี้ในพระวรสารพระองค์เข้าไปในบ้านเมืองของพระองค์พระองค์ทำอัศจรรย์มากมายแต่บรรดาธรรมาจารย์ฟาริสีไม่ยอมรับ เพราะรู้จักพระองค์ดีลูกของมารีลูกของช่างไม้ มีอะไรดีมาจากนาซาเรต แต่ความดีก็คือพระองค์เป็นพระเจ้า พี่น้องที่รักครับขอให้เรามีใบหน้าที่เป็นพระพักตร์ของพระเจ้า ให้เรามีใบหน้าและชีวิตจิตวิญญาณที่เป็นพระพักตร์ของพระเจ้า เป็นคริสตชนต้องน่ารัก น่ารักมากๆเครื่องสำอางไม่ช่วยนะลูก จะแพงแค่ไหนก็ไม่ช่วย แต่ใบหน้าที่มีความอ่อนโยน มีความรักต่อทุกคน ใบหน้าที่พร้อมจะต้อนรับ ใบหน้าและดวงตาที่พร้อมจะมองเหมือนพระเยซู โลกปัจจุบันต้องการมาก ละครทั้งเรื่องส่วนใหญ่นางเอกก็มีแค่คนเดียว ถูกกระทำจากนางร้ายรอบด้าน นางเอกก็มีคนเดียว แต่ที่สุดความดีและความจริงจะได้รับชัยชนะ เราเป็นคริสตชนในโลก เราเป็นพระพรของพระเป็นประกาศก ประกาศกโปรเฟแตสโปรแปลว่าไปข้างหน้าเฟแตสคือไปยืนยันไปประกาศ วันนี้ขอให้เราสามารถมีพระหรรษทานที่พระเจ้าให้เราเพียงพอ นักบุญเปาโลสรุปพระหรรษทานของเราเพียงพอสำหรับท่าน เพราะอานุภาพแสดงออกเต็มที่เมื่อมนุษย์อ่อนแอ เปาโลจึงบอกข้าพเจ้าเต็มใจโอ้อวดเรื่องความอ่อนแอ เพื่อให้อานุภาพของพระคริสต์เจ้าปรากฏ หลายเรื่องในชีวิตของเราเป็นเรื่องที่น่าอายสมัยพ่อเป็นเด็กพ่อมีเรื่องเรื่องโง่โง่แต่ดูน่ารักแต่ก็โง่เยอะมาก แต่บ่อยครั้งเมื่อเราโตแล้วเราพร้อมจะเล่าเรื่องเหล่านั้นเพราะบอกว่า เราผ่านสิ่งเหล่านี้เพราะเรามีเอเสเคียลมีพลังของพระเจ้า และประสบการณ์เหล่านั้นจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ความตายของพระเยซูบนไม้กางเขนชาวกรีกบอกว่าเป็นที่สะดุดมากเป็นความโง่มากที่ตายแบบนี้ชาวยิวบอกสะดุดที่สุดทำไมมาตายแบบนี้ แต่พระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน สองพันปีแล้ว ไม่ว่าวัดไหนที่ใด เราจะพบภาพนี้และอยู่กับเราเสมอไปและเราด้วยเราจะตรึงชีวิตของเรากับกางเขนนี้ตรึงไว้กับความรักของพระเจ้า และความรักนั้นจะเปล่งปลั่งเป็นความหวังสำหรับทุกคนตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้พระวาจาของพระวันนี้เติมจิตวิญญาณคริสตชนให้กับพวกเราทุกคน อาเมน